ดูดีๆก่อนใช้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทแค่เหรียญเดียวอาจจะเปลี่ยนเป็นเงินได้ถึง หนึ่งพัน บาท หรือมากกว่า หนึ่งพัน บาทก็เป็นได้นะครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับ เหรียญหนึ่งบาทแบบที่มีการพบเจอแล้วก็ เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ในลักษณะของเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญจริงๆที่เคยได้มานะครับ เป็น เป็น เป็นตัวอย่างเหรียญที่เคยมี เอฟ ซี ส่งมาขาย แล้วก็เป็นเหรียญที่ได้ผ่านมือผมมานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตดูที่เหรียญ คือเหรียญในลักษณะแบบนี้จะ ไม่ได้ center นะครับ จะลักษณะของการแบบยังไงอะเบี้ยวนะครับ แล้วก็อาจจะเบี้ยวซ้ายหรือเบี้ยวขวาก็ได้นะครับ ลองลองสังเกตดูตามรูปเลยนะครับ เหรียญแบบนี้ในกลุ่มนักสะสมเขาจะเรียกว่าเหรียญ off center นะครับ ก็เป็นศัพท์ทางวิชาการนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าเอาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็คือเหรียญปั๊มเบี้ยวนั่นเองนะครับ ดูที่ลักษณะของเหรียญนะครับ เบี้ยวเบี้ยวแบบนี้มีราคารับซื้อนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาท ราคาตามสภาพ อันนี้ก็เป็นเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เป็นเหรียญที่มี เอฟ ซี จากกรุงเทพเคยส่งมาขายนะครับ ก็มีพบเจอกันจริงๆนะครับ อยากให้ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปเราก็ใช้ไปได้เลยนะครับ มูลค่าหน้าเหรียญหนึ่งบาท แต่ถ้าเจอแบบนี้ สองร้อยถึง หนึ่งพัน บาท หรือว่าถ้าเบี้ยวสวยๆ เบี้ยวเยอะๆ มากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนใครที่มีเหรียญแล้วต้องการที่จะขายก็เน้นดูรูปนะครับ มีเหรียญจริงๆ มีแบบที่ผมรับซื้อจริงๆ ถ่ายรูปชัดๆ ส่งรูปมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ มีข้อมูลมีช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้ชัดเจนนะครับ อยากให้ศึกษาแล้วก็สังเกตนะครับ อยากให้อ่าน อยากให้ฟัง อยากให้ดูตัวอย่างเหรียญที่รับซื้อนะครับ จะได้รู้ว่าแบบไหนที่ขายได้จริงๆ จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพออกมาทำงานกันเยอะนะครับ ซื้อขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ดูตัวอย่างเหรียญที่มีการส่งมาขายทางเพจผมช่องผม ไม่มีใครทำใบรับประกันเลยนะครับ ส่งเหรียญมาถึง ตรวจเช็คเรียบร้อย ผมก็โอนเงินให้นะครับ ไม่มีขั้นตอนการทำใบรับประกันนะครับ อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับ